ฮัลโหลค่ะทุกคนพบกับ Miss Mo กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาดูวิธีการ repaint นะคะ คือ paint ตัวกลีบเลี้ยงชั้นที่ 2 ของจำปีเรานี่แหละ เดิมทีคือมันจะเป็นสีครีมนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะไม่ผลิตสีเหลืองอ่อนนั่นเองนะคะ และ ref งานเดิมของเรานะคะ ก็คือสีเหลืองไข่หรือว่าสีเหลืองอ่อนของเรานะ เราก็จะแก้ขัดโดยการใช้ตัวสี paint ของเรานะคะ ไหมที่ใช้คือ acrylic soft เบอร์ 18 แล้วก็สี soft pastel ในการ paint นะคะ ใช้เป็นสีเหลืองนั่นเองนะจ๊ะ มาดูวิธีการ paint ของเราก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ เราก็แค่แต้มๆปุ๊ปะของเราไปตามปกตินะคะ เป็นสีชอล์กเนื้อฝุ่น เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่า เอ้ยมันจะซักออกไหมนู่นนี่นั่นคือมันจางตามกาลเวลาของเรานะคะ ถ้าไม่มั่นใจสามารถผสมน้ำหรือว่าผสมน้ำยาเคลือบเนี่ยในการเคลือบได้อีกทีนึงนะคะ ส่วนตัวคือโมต้องการสีเหลืองและเลือกอย่างนี้นะโมก็จะ paint อันนี้แหละ ส่วนกลีบเลี้ยงนะคะ เราใช้รหัส A57 นะคะ แล้วก็ติดกาวยูฮูไปนะคะ ตามปกติเลยเป็นกลีบเลี้ยง2ชั้นแบบนี้นะก็วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ ก็จะไปไวกันนิดนึงนะคะ แค่จะให้ดูว่าเราใช้สีตรงเนี้ย paint ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสีครีมจ๋าๆอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าจำปีของเรามันก็เป็นสีครีมอยู่แล้วเนาะ ถ้ามีไรขนอ่อนๆนะคะ ไหมทุกชนิดมีไรขนอ่อนๆอยู่แล้ว เราสามารถใช้ไฟลนได้ หรือว่าจะใช้เครื่องเป่าลมร้อนของเราเนี่ยเป่าได้นะคะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะจ๊ะ มาถึงใกล้ทางสุดคลิปนี้แล้วนะคะ <laughs> อาจจะให้ดูนั่นเองนะคะ คือเราก็สามารถใส่เป็นหมวกของจำปีเราได้แล้วจ้า ไม่กลืนไปกับดอกจำปีของเรานั่นเองนะ เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ใครอยากลอง repaint ลองทำได้นะจ้า บ๊ายบาย